สิโลกะมนุษย์กัสามิยัตถภุมมาตัทสิตาเยสิตาคิริขรังปะชิตตาสมะหิตาภุธูสีหาวะสนลีนาโลมะสังโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนัสสุธาวิปปสันนะมะนาบิลาพิยโยปัญจะสเตยัตวาวเนกาปิลาวัเวี ตะโตอมัญตยิสถาสาวกีสาสนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชาลถาพิโวเตจะอัตตปมกรุงสุดวาพุทธสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอะมนุสานะมัทธะังอะมนุสานะทัสนังอะเปเกสะมัทคุงสาสังอะทหาสตังสังสตังเอเกสานังอะมนุสานมัทสุงอะเปเกนัตะมทคุงทิสาสภา ตาอุงปัญจะตันจะสัพพังอภินยาาภาัยยะบวคิทธวานะจักขุม,มาตโตอมันตะเยทถาสาวะเกศัสนเนระเตเยวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขะเยวะหังยิตะยิสสามิขิอะราหิอนุปนุปโสมอตตสะสารวายขาสัตตะสหัสสาวะยขาภุมมากาเปลาวทาวาอิทิมันโตชุดอิมันโตวนาวโดยยาัสาสิโนโมทามมะอภิกมุงพิโคณังสัมมิติงวัง Cak hema wata ta yak ha iti mantu cuti mantu wanano manto yasasinu mo ta pikunang samiting wanang sa ta hira ti sak hasa yak ha na na ta wanino iti manto cuti manto wanano yasasinu mo ta pikunang wanang. อิเจเตโสกะสะสหสยักขานานัตะมะนิโนอิติมันตุจุติมัโตวะนะมัโตยัสสะสิโนโมทมะนะอภิกมงิกขุนสัมมิติงะนังเมิกขุนสัมมิติงะนังเวสมิตาปัญจสตยักขนานตะวะโนอิติมันตุจุติมโนะมโยัสสะสโมทมะนะอภิกมงิกขุนสัมมิติงะนังกุมโรราชคะหิโกเวปุสะนิเวสนังยนสตะสสะยักขนังปะอิรูปาสะติ กุมภิโรราชาคิโกโสปะคะสัมมิติงะองค์ปุริมันจะที่สังฆราชาทะทาราโธปะสาสะติคันธะพนังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะโหอินทนามะมหาภะละอิติมนโตชุดติมนโดนะมนโดยัสสะสิโนโมตัมานะอภิกัมมุปิกุณังสัมมิติงะนังทะคินันจะที่สังฆราชาวิธุละโหลตัปปะสาสะติกุมภันทะนังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะโหอินทนามะมหาภะละ ဣတိမံတောจุติမံโดนะမโดยะသသิโนโมธမနာအာပိကမုံဘိကုနံသမေတေဝနံပစ္စီမံချက်တိစံရဇာအ၀ိရုပခောပသသတိယခဏံအာတိပတိမဟာရာဇာယသသိဆိုပုတ္တာပိတသံဘောဣန္ဒနာမမဟာပရဣတိမံတောจุติမံโดนะမโดยะသသิโนโมธမနာအာပိကမုံဘိကုနံသမေတေဝနံ ਉ တရံချက်တိစံရဇာဂုဝိရောတပသသတိယခဏံအာတိပတိမဟာရာဇာ ยาสัสิโสพุตตาปิตาสาภะโหอินทนามามาภะละอิทิมันโตชุติมันโดอนามาโดยาสัชิโนโมทามนาอภิกรรมุงพิคุณังสามิเดงวะนังปุเรมาทิสังทตารโถทักขิเนนะวิรุฬหะโกปัจฉิมีนวิรุปโขกุเวโรตันังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสัมันตาจตุโรทิสาทัดทันละมนาอัถังสุวะเนกาปิละวะทเวเตสังมายาวิโนทัสะอาคูวันจะนิกาสาธามายากุเตนุเอเตนุวิบูจะบิภูโตสหะ จันทนโนกามาเสถโจะคินนุมันทุนี่มันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุตโตจะมาตาลิจิตตะเสโจนจะคันาโพนะโลราชาจะโนสโพอาคูปัญจะสิขโคเจวะติมพระรูสุริยะวัชสาเอเตสัญญีจะราชาโนคันทัพพาสหราชพิโมทะมานาอภิกามุง พิคูลังสามิติงวะนังอ่าอาคูนาภาษานาคาเวสาลาสาหะตัชกากัมภารสะตะราอาคูปายาคาสหะยาติภียามุนนาทตารัฐาจะอาคูนาคายาสัสีนงเอราวัณูมหานาคูโสปาคาสามิติงวะนังเยนาคาราเชสาสาหารันติทิพพาทิชาปักขิวิสุทธะจักคูเวหายาสา เทวนามัจฉะปตาจิตารสุปนาอิติเตอิติเตสะนามังอภัยันตตานาคาราชานะมาสิสุปนันโนสุปนันนโตเขมมะกาสิพุทธโธสันนะหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสารณะามะกังสุพุทธังชิดาวชิระหัตเถนะสัมมุทังอสุราสิตา พาตาโรวาสาวาสิเ,เตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวขาเวปะจินติสุจิติจาปะหาราโทนะมจีสหสุตันจาสะตันจาพระอริปุตนางสัพเพเวโรจานามกาสันนยายหิตวาพระลิงเสนงราหุพัทธมุปาขมุงสมาโยธานิพัฒนเตภิโกนางสาม,สมิ่งวะหนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตัทาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะศสาสหะเมตตากะรุณากายิกาอาคูเทวายะสาสีนท่าเสตทัาสากายาสัพเพนันนาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโดนาวันโดยะสาสีนโมทัมนาอภิกรรมุงพิคนังสมิธิงวันังเวณูจะเทวาชาลีจะอะสัมมาจะทุเอยะมาจันทสุปะนิสาเทวาจันทมาคุวรคิตา สุยะสูปะนิสาเทวะสุยะมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตาวะอาคูมันทะวะราหากาวะสุนังวาโซเสตุสักโกปะคะปุรินทะโตทะเสตทัสะถากายาสัพเพนานตะวนันิโนอิทิมัโตชุดิมันดูมันนาบันดยะสัสิโนโมทะมานะอภิกรรมพิคุณังสมินนหนิงวันังอะฐาคูสหะคูเทวะชาละมัคคิสิขาริวะอา,า,า,าริตถกาจะโรราจะโรชาจะ อุม,มาบุพพนิพาสิงห์วรุณาสหธรรมมาจะอัจจุตตาจะอานิชก,กาสุเลยะอรุจิราอาคูอาคูวาสะวะนนสิงหทะเสเตทศสกายาส,ายสเพนานันตะวาน,นิโนอิที่มันโตชุติมันโดวน่ววา,า,วนมาม,มานะันโดยอะสิงหโมทัพมนาอภิกรรมุงพิกุณังสมิงวะนัง สัมมานามหาสมาามาัมนามนุสามนุสุตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคูมนโนปทุสิกาอาธาคูหารายุเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะสสิโนท้าเสตทัาสะทากยาสะเพตนันาตะวันนิโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตวัน,สา,สนมามันโตยะสสิโนโมทามนาอภิกรรมุงพิคุณังสมิหนังวังนนสุก,กาการมมหาอารุณาอาคูเวคณะสะัสหะโอทาตะคายะหะ ปาโมกขาอ,อาคูเทวะวิจักขณาสะทามัตาหารัคขาชามิสังกาจกยาสะยัสสินโนทนะยังอาคาปชัชโนโ,โยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสทากายาสเปนานาตะวัน,นินโนอ,อิทิมโตเชติมันโต,ว,นตว,วันนวันโ,โดยัสสินโนโมทามานาอภิกรรม,มุงพิคุณองสมิติงวันังเขมิยาตุสิตายามากัรทากาจกยาสะยัสสินโนสัมภิตกาลมามเสถาโชตินามาจะอาสะวะ นิมมานะอรตินโนอ,อาคูออาทาคูปะระนิมมิตาท้าเสเตเทศสรารกายาสัพเพนานตาตะวานินโนอิติมณตุชุติมณตุนวมณตยาสเชโนมูทัพม,ม,ม,มานะอภิกัมมงพิกุนังสัมมิเิงวะนังสัตเถเตเทวานิกายาสัพเพนานตาตะวานินโนนามันวะเยนะอาคันฉุนเยจันเยสัทิส,สะสะหะปะวุฒะชาติมัคคีลังโอคะตินนะ มะนาสวังทักเิมโมขะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรม,มาปะระมะโตจะปุนตาอิธิมโตสหะสันนังกุมาโรโอติโสจะโสบาคะสัม,มิติวังสะัสสสภะมะโลกาณ์มหาพรมะม,มหาพรมะพิติเทติอุปป,ปัณโนชุติมโตพิจมากายโยยัสสิโสทัสเศรษอิสระอาหุปันเจกะ วะสะวัตปจเจกะวะสะวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสภะอภิกันเตสินเทเทเวสพมเกมาราเสนณอภิกามิปัสสะกันนะสะมันที่ยงเอถะคันนะถะพันถะถะราเคนะพันธะมัทวสัมมันตาปริวาริตะมาโวมุนจินทะโกจินังอิติตัทธะมหเสนุกันนหะหะเสนงังอเปสย

วิตาราเคหิปากามุเนสังโรมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังขามาพระยาติตายาสสิโนโม,มทันติสหภูติสาวกาันเตชะเนสุตตาติสิบเอ็ดบสวมังคลรสุตังอเสวนาจะภารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูจะปูชนียนานังเอตามังคลรปนมังปติรูปะเทสวาโสจ ปุมเพจะกะตะปุญญตาอัตตะสัมมาปะนิธิจะเอตังมังคะระมะนะมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะปินโยจะสุสกโตสุภาสิตาจะวาาวาจาเอตังมังครมังมาตาปิติอุปานังุธารสะสังฆอนาคลาจะกมันตาเอตังมังครมังทานัจะธมจริยาจะยาตะกานันจะสังฆอะนะวัชานิกมะเอตังมังครนมัง อาติวิราติปะปะมัชฌาปานาะจะสัญญโมอัปามาโทจะทำเมสุเอตัมังคารังมุตังเมังคาราโวจะนิวาโตจะสันตุทีจะกะตันยุตากาเลนะธรรมะสวะนังเอตัมังคารังมุตังมืงขันตีจะโสวะจัะสตาสะัมะนาณัณสัมนานัณจะทัศนัง กาเลนะธรรมะสากาัจฉาเอตัมังคารังมุปรประมังตโปจะพรมะจริยัญจะอริยสัจจานะทัศนังนิพพานะสัจจิกิริยาจัเอตัมังคารังมุะมังพุทธะโลกะธรรมเเหิจิตตังยัสสะนะกัมปะติโสกังวิราชังเขมังเอตัมังคารังมุะมังเอตาทิสานิกตาวานะสัพพัทธะมะปะราชิตาสัพพัธธทธะโสจิงคัจฉันติตันติสังมังคารมุตตมันติ สิบสองบรสวดพระราตรีปณิทังยังกินชีวิตตังอิท่าวะหัรังวาสักเชสิวัยังราตนังปณิทังนะโนสามังอติตาถาขาตาถาคะเตนะอิธรรมปิพุทธเถระรตรังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสวัสดีโหตุขะยังวิราคังอะมะตังปะนิทังยัตยะทัชชะขาสักยมุนีสัมมาหิโตนะเตนะธรรมีนะ สมาธิกินจิอิทัมปีธรรมเอรัตนังปณิตังเอเตนะส,นสัจเจนะสุวติโหตุยัพุทธะเซทโตปะริวันนะอิสุจิงสมาธิมานันตะริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิทัมปีพุทธาม,มีรัตนังปณิตังเอเตนะส,นสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคะลาอัฏฐะสตังปะสัทถา จตาริเอตานิยุคไนหุนติเตชักคีเนียสุขาตัสสาวกาเอเตสุทินานิมหัปภะลานิอิทำปิสังเคระดังบันิตังเอเตเนสเจนะสุวติโหตุเยสุปะยุตตามะณะธาธนเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนำหิเตปฏิปตาอะมะยังวิไคหะลัทธามุธานิพุติงพุนชะมานา อิธัมปิสังเคระตังปณิตังเอเดนะสจเจนะสุวติโหตุขีนังปุรานังณังวังัติสัมภังวิรตะจิตตายะติเกพาโภาวิสมิงภาวัสมิงเตขีนะปิเชอะวิรุณหิฉันทานิพพันติธีระยะทายมปะทิโปอิธัมปิสังเคระตังปณิตังเอเดนะสจเจนะสุวติโหตุ 13บสทสวธทรมบทสหัสวรร์อัต,ตาหาเวชิตังสยโยยาใจายังอิตาราประชาอัตะตทันตัส,สสะโปสสะนิจังสัญญาตะจาริโน,โนเนวเดโวนคันปะูนานะมาโรสะหะพรมมนาชิตังอป,ปะชิตังกายเยราตาหาโรปัตตาอรปัสสะชันตุโน14บสีทสวเกตปุตสูรภาสิมะา,าสิตะมิทังเตนะภา ข่วตาชาณาตาปัส,สตาอาริยหตาสัมมาสัมพุทธทนะเอธาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปะรายมะอิติกิรายมะปิตกะสัมปทานีนะมาตังกะเหนมานายักขะเหนะมาอากาปะระปะริวตังเกนะมาทิฐินิชานะขันติามาพัพพรูปะ ตายามะมาสัมโนโนขรุยะธาตุมิหอัตะนาวะชานายาะาอิเมธรรมะอกุสลาอิเมธรรมะสาวชาะชะอิเมธรรมะวินยุขระระาาาาหิตาอิเมธรรมะสามตาอิเมธรรมะสามตาสมาธินาหิตาอะหิตายะทุกขายะสังมตันติอะทะตุมิหปะชา,หา,ะหาเหยะธายะธาลุงเห Atakna wa chana yasak ime sama kusala ime sama cha ime sama binyu pa sat ha Ime sama samata samadina hitaya sukaya samatanti Atak tumihi upa sampatca bihak raya atati Sibha bosot upakne yasuk upakne yati mampamayung Caru pa nitasak nasantitana etang payang marane ปุญญานิกยายราธาสุขาวะอนิุปนิยติชีวิตะมปรมายังชารุปะนิตัสสะนะสันติตานะเอตังพยัยมมารณใเปกขมานุนโลกามิสังปะชะเฮสันติเปโขโยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตาสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมโนโปะกะโรติปุญญังธัมโมหาวรัรคติธัมม,ม,มจาริงธัมเมว ธรรมโมสิจุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโซธรรมเมสุจิเนนัตุกติงคัจฉิธรรมมจารีสัพเพสังขาระอนิจจติยะธาปัญญาปัสสติอะถานิพินสติทุขีเอสามะโรวิสุทติยาสัพเพสังขาระทุกขะเตยะธาปัญญาปัสสติอะถานิพินสติทุขีเอสามะโรวิสุทติยาสัพเพธรรมะอนัตตาติยะธาปัญญาปัสสติอะถานิพินสติทุขีเอสามะโรวิสุทติยา สิบหกบทสวดอปันนะกะชาดกอปันนะกัดเหนะมีเทกทุกตอย่างอาหุตัก,กิการเอตะทัญญาเมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังระหงเวระหงเวสารัางยันติปะพะตานิภะนาีิจารามารุขะเจตยานิมนุษยพระยะตัชิตาเนตังโขงสารัางเขมังเนตังสรารมุตังเนตังสรา,งา,าสรามคะมะสัพพะทุกะปมจติ โยจะพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะสารังคาโตจตาเรอริยสัจจานิสัมมปปัญญาญาปัสสติทุกขังทุกขะสมุกปาทางทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัฏฐังขิกังทุกขูปะสัมมาคามีนังเอตังโขสานังเขมังเอตังสานมุตตมังเอตังสานมาขมมะสัพพุรุคะปมุจติสิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตตคาถาอาตติตัง นาณะวาคเมยะนาปะติกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติจามปะหิตันตังอปัตันจะอนาคตังบุคสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมังอัตตะตาตะวิปัสสติสังเฮลังอสังคุปังตังวิธานาตังวิทามนุภารุไหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัไน,นไม่เงียบเงียไม่คอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเพิ่งจริญธรรมนั้นเนือง,งให้ปลุกโลงเถิดอจเชวะกิจ,จมาตปังโกชญยามาระนังสุเวเพิ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตางเนีมันรุ่งนาฮีโนสงังฆรันเตนะมาหาเซเนเนะมัจุนาะเพราะว่าความผิดผิดกับมัจจุราชผู้เมีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอหรัตะมะตันทิ่ตัง ตังเวพัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกคเตมุนีติพระมูนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดกานท้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการนชนี้แล่สิบบทสวดพินะฮะปัจจะเวคณะปาเถรปชะอาลาธมโมมิชารังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงคนความแก่<ะ> <wach alleviate S 2> ไปจะล่วง้นความแก่ไปไม่ได้พ <Hoy S 2> ยาธิธรรมโมมิพยาธิอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วง้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มะรณะธรรมโมมิมะรณะอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วง้นความตายไปไม่ได้ชาเพหิเมปยหิมะนาเปหิมะนาเปหินานาภาววินาภาวเราจะราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของละของเจริญใจทั้งยทั้ง กรรมสกโกมหิกรรมทายาทกรรมทายาทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารูเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่เพื่ออาศัยยังกรรมังการิสามีกรยาหนังวาปาปังวาตัสะทายาทภะวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นังสือไปเอวังอเมหิอภินหังปัจจจเวคิดผังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนีทุทุกวันเถิด สิบเก้าบสวดเทวตาอุโย,ยชนะคาถาบส่งเทวดาทุกขปตาจะนิทุกขพยาปตาจจนิพยาโสกปตาจจนิโสกาผลตุสัพเพปิปานิโนโอเอตาเอตาตาตวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธยาทานังทาทันตุทายะศีลังรักขตุศีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาพิราตาโหดุคัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธ,ธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอดันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสสพปะส์ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรมยังปฏิทานาหันธรมมยังปฏิทานาคาถาโยปนามสิกยาเทวตาสันติวิหารวาสิณีถูเปคะเรโพธิคเรตาหิงตาหิงตาธรรมทานนะ พระวันตุปุชิตาโสติงกรณเตทะวิหารมันทะเลเทระจะมัชานาวกาจะพิกโวสารามิกาธนาปฏตีอุปาสกาคามาจะเทสานิามาจอิสระสัปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาราผู้ชาเตปิจะอันทะสัมภวาสังเสธาชาตาอัฐววปปา,ปาติกานิยายญานิกังธรรมวรังปฏิจจ สัพเพปิทุกขะสะจ้รนตุสังขยาถาตุจีรังสตังธัมโมธัมมะทราจะปุคราสังโคโหตุสมโควะอัธยะจะหิตายะจะอัมเหอัคตุสัตธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุตถิงสัมปาปุเนยมะธรรมเมอริยปะเวจิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานะคาถาแปลพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ท่านทำอย่างปติทา,านะคาถาโยพนามาซิคุญญสิธานิกตัสะยานัญญิกตานิมีเตสัญจะพาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะปะ,ปะมานากาเยปิยาคูนะวันตาจะเมยหังมาตาปิตาทโยทิทามีจปะปยะทิทิวาอันเยมัชชะตริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตพุมาจตโยนิกาปันเจกะนันปัญเจกะจตุโวการะสังสารันตาพระวาพระเวย,ยาตังเยปฏิชานามีอนุโมทันตุเตสย,ยังเยจิมณัปชานาันติเทวาเทสังนิเวทยุงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญแห่งนี้จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่กจ้าได้ทําในแบบน,นี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่น ที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชอนเหล่าใดเป็นทีักผู้มีคุณมีบรรดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการทั้งอยู่ในโลกเกิดในะภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าแล่ขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ขอสัตว์เหล่านั้นจงนิงมมูตนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของเจ้านี้ขอสาเหตุทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัน้ มะยาทินนานาปุญญาัางอนุมโมทนาเหตุนะสัพเพสตาสราหนุนตุเวลาสุขชีวินุสุขชีวิโนโุเขมมะปะทันจะปะปนตุเตสะสะสิทธะตังสุขาเพราะเหตุคืออนุมโมทนาบุญทั้งหลายที่ขาพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวณอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอควอมหวังอ,อันดีของสัตว์ลานัน้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรรตะนายด้วยการสัตยาบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิษตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกินมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวกขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทีบเทวดาทั้งหลายโปรดนุโมทนาในการสวดสัตยาบนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งภพรีพินาา โดยมูลนิธิสมเด็จพระยานาสองวงสมเด็จพระสังฆาราชสกลมหาสังฆาปรินายกวัดประวัณนิเวศวิหารตลอดจนวัดดุมงคลทั้งหลายที่สร้งสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปร,ะริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสาเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกการเถิดบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จนจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอพลุนนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสาธาร์ว่วมสนมเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงเปราะจะราชยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืนองในที่การงานชนะต่อภรรคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปสัสสนากรรมฐา,านเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตรุรรพิปนใทั้งสี่คืออายุวนาสุขะพราเทินขออานมโมทนาบุญกับครอบครัวโยเซ่ธีรุจัด